แก้สมการนี้นะครับ ก็ทำส่วนให้เท่ากันนะครับ อืม ก่อนจะทำส่วนให้เท่ากันนะครับ มาย้ายข้างให้ตัวแปรมาอยู่ข้างเดียวกันก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ดูง่ายขึ้น เราจะเห็นว่ามีตัวแปรหนึ่งส่วน m อันนี้จะมีลบสองส่วน สาม m นะครับ แล้วก็ ย้ายมาข้างนี้นะครับ จะได้เหมือนจะได้มาอยู่ด้วยกันนะครับหนึ่งส่วน m ลบสองส่วน สาม m ก็เป็นบวกส่วน สองส่วน สาม m มาข้างนี้นะครับ นี่ก็จะเหลือแค่สี่ส่วนเก้านะครับ นี้ลบหนึ่งส่วนเก้าข้างนี้ก็ย้ายมาเป็นบวกหนึ่งส่วนเก้านะครับ จริงๆแล้วการย้ายข้างคือการบวกด้วยจำนวนเดียวกันสองข้างครับ พอตัดกันก็จะมาโผล่อีกข้างหนึ่งนั่นเองนะครับ พอเรียกให้เรียกลัดขึ้นก็จะเรียกว่าย้ายข้างก็ได้นะครับ โอเค คราวนี้เราจะเห็นว่าข้างนี้ส่วนเท่ากันแล้วก็จะได้ห้าส่วนเก้านะครับ อันนี้ส่วนยังไม่เท่ากัน m กับ สาม m ครนคืออะไร เวลาเห็นเป็นตัวแปรนะครับ จะหาครนก็ดูว่ามีตัวร่วมกันหรือเปล่า นี้มีตัวร่วมกันคือ m นะครับ ส่วนที่ไม่ใช่ตัวร่วมก็คือสามนะครับ ต้องการให้เป็น เหมือนกันคือต้องการให้เป็น สาม m เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคูณพจน์แรกนี้ด้วยสามส่วนสามนะครับ คูณด้วยสามส่วนสามนะครับ ถึงจะเท่ากันนะครับ ส่วนถึงจะเท่ากัน จะใช้วิธีการหาครนก็ได้นะครับ คิดในกระดาษทดเราก็จะเอามาตั้ง m กับ สาม m ใช่ไหมครับ เราต้องการหาหาครนของสองตัวนี้ก็เอาตัวร่วมมาหารคือ m m มาหาร m หาร m ได้หนึ่ง m หาร สาม m ได้สามนะครับ เสร็จแล้วหมดแล้วหารไม่ได้แล้วนะครับ ก็ขีดเสร็จแล้วเวลาจะหาครนก็คือเอาทุกตัวมาคูณกันนะครับ m คูณหนึ่งคูณสาม m หนึ่งคูณได้ m คูณสามได้ สาม m เพราะฉะนั้นครนก็คือ สาม m จะใช้วิธีหาแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ได้ครนออกมาคือ สาม m เราต้องการให้เป็น สาม m เราก็คูณเข้าไปนะครับ โอเค เราได้หนึ่งคูณสามก็ได้สาม ครับ บวก แล้วก็บวกสอง ส่วนก็เขียนเป็นอันเดียวกันเลยก็คือส่วน สาม m นะครับ สาม m เพราะเหมือนกันแล้วใช่ไหมครับ ก็ได้ สาม m เราก็เราก็จะได้ห้าส่วน สาม m เท่ากับห้าส่วนเก้า ก็ใช้วิธีคูณไขว้ก็ได้นะครับ ห้าคูณเก้าตรงนี้ แล้ว สาม m คูณห้า ห้าคูณเก้าก็ได้ สี่สิบห้า นะครับ จะเอาไว้ข้างไหนก็ได้นะครับ สาม m คูณห้าก็ได้ สิบห้า m นะครับ อยากให้ สิบห้า หายไปก็หารด้วยห้าทั้งสอง หารด้วย สิบห้า ทั้งสองข้างครับ หรือจะบอกว่าย้ายฮะสิบห้าไปหารก็ได้นะครับตัดกันเหลือ m สิบห้าหารสี่สิบห้าก็ได้สามนะครับก็ได้ m เป็นคำตอบ m เท่ากับสามนะครับแบบนี้นะครับ โอเคที่จะ มีเทคนิคนิดนึงก็คือตรงนี้นะครับการทำส่วนให้เท่ากัน โดยการหาคอรนอนะครับโอเคสวัสดีครับ